แต่งเศรษฐีไทยขายที่ดินเกิดเมืองมาดริดคฤหาสน์ที่สเปนมาร์กี้ราศรีรวยแค่ไหนใช้ประตูทองทั้งหลังทิ้งนามสกุลดังย้ายเข้าวังเจ้าสัวเป็นอีกหนึ่งสะใภ้เศรษฐีที่ทั้งสวยและรวยมากชนิดที่ว่าไม่มีใครล้มเธอคนนี้ได้จริงๆสำหรับนางเอกสาวมาร์กี้ราศรีบาเลนซิเอกาภรรยาคนสวยของหนุ่มป๊อกภัสรากรจิราธิวัฒน์คุณแม่ของน้องมิก้าน้องมิย่าสองฝาแฝดสุดน่ารักที่คุณพ่อคุณแม่คอยมาอัปเดตพัฒนาการของลูกๆให้แฟนๆได้ติดตามผ่านทางช่อง YouTube มาตั้งแต่แรกๆล่าสุดป๊อกมากกี้ก็พาเด็กๆบินลัดฟ้าไกลไปบ้านที่ประเทศสเปนหรูหราตั้งแต่ประตูลิฟต์ป๊อกมากกี้พาเปิดบ้านที่สเปนตกแต่งอลังการสุดซึ่งงานนี้ป๊อกมากกี้ก็ไม่พลาดที่จะพาแฟนๆทัวร์บ้านที่สเปนโดยเจ้าตัวได้พาทัวร์บ้านตั้งแต่ประตูลิฟต์กันไปเลยจะได้เห็นชัดว่าประตูมีความอลังการด้วยสถาปัตยกรรมของสเปนหรูหราสุดๆภายในบ้านก็แบ่งห้องต่างๆได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำโซนด้านนอกห้องนอนของเด็กๆที่คุณแม่บอกว่าให้เด็กๆเลือกเองและพี่เลี้ยงก็จะอยู่ห้องนี้กับเบบีทั้งสองซึ่งภายในห้องของป๊อกมากกี้เป็นเตียงขนาดกว้างมากพอที่จะนอนด้วยกันได้แต่มีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือประตูไม่สามารถล็อกได้นั่นเองส่วนห้องนั่งเล่นก็ถูกออกแบบไว้น่ารักมากๆแถมยังมีมุมระเบียงไว้นั่งชิลดูบรรยากาศภายนอกได้อีกด้วยสามารถมองวิวทิวทัศน์ได้กว้างไกลมีห้องรับประทานอาหารขนาดกำลังพอดีส่วนห้องออกกำลังกายนั้นก็มีแต่ต้องขึ้นไปชั้นด้านบนเป็นห้องเฉพาะไปอีกจ้ากว้างกว่าที่คิดจริงๆนะคะเนี่ยเห็นแล้วก็อยากไปบ้างเลยเพราะสถาปัตยกรรมของที่นั่นดูสวยมากๆแต่ต่อมาไม่นานหลังจากที่ลงคลิปทั้งคู่ก็ได้หอบทั้งครอบครัวหลังจากยกครอบครัวไปพักผ่อนที่สเปนมาได้หลายวันซึ่งในช่วงแรกป๊อกมากกี้เผยโมเมนต์ตอนขับรถเข้าโรงแรมที่เจอเส้นทางสุดงงจนไม่ไหวท้อจนอยากจะร้องไห้อยากเทแต่ทำไม่ได้แถมถนนก็แคบมากต้องขับวนอยู่หลายรอบแต่สุดท้ายก็เจอทางเข้าโรงแรมจนได้ทำมากกี้ดีใจจนน้ำตาไหลก่อนจะบ่นว่าที่จอดรถก็แคบอีกกว่าจะลงจากรถก็ทุลักทุเลจริงๆพอถึงห้องพักก็แฮปปี้ภายในห้องตกแต่งเรียบง่ายระเบียงห้องใหญ่มากภายในโรงแรมสวยสบายตามีสระว่ายน้ำซึ่งจุดหมายปลายทางต่อไปคือเมืองเซบียาระหว่างทางป๊อกก็พูดว่าทำไมวันดีคืนดีถึงมีคนซื้อที่ดินของมากกี้จากนั้นมากกี้จึงเล่าว่าที่จริงประกาศขายมาร่วมสิบปีแล้วเมื่อก่อนติดต่อกันยากค่าโทรศัพท์มาสเปนนาทีละสี่สิบแปดบาทแต่ตอนนี้มีเทคโนโลยีเยอะเลยติดต่อกันง่ายขึ้นแล้วคุณลุงบ้านข้างๆบอกว่าอยากซื้อที่ของเราเพิ่มแต่ราคาทำเอามากกี้น้ำตาซึมบอกจะไม่พูดเยอะเรียกว่าเธอเองนั้นก็ร่ำรวยไม่ธรรมดาก่อนที่จะมาเจอหนุ่มป๊อกด้วยซ้ำไปเพราะแค่นามสกุลของเธอนั้นก็กินขาดอ่านแค่นามสกุลก็ขนลุกแล้วล่ะค่ะ